ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่สาม ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่สิบหกปิยวรรควรรณนาเรื่องที่เก้าบุญต้อนรับผู้ทำความดี พระพุทธภาษิต จิรัปปวาสิงปุริสัง ทูระโตโสถิมาคตัง ยาติมิตตาสุหัจชาจะ อภินันทันติอาคตัง ตะเทวะกตะปุญญัมปิ อัสมาโลกาปรังคตัง ปุญญานิปฏิคันหันติ ปิยังยาตีวะอาคตัง คำแปล ญาติมิตรและสหายย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้จากไปเสียนานกลับด้วยความสวัสดีฉันใด บุญที่บุคคลทำไว้แล้วก็ฉันนั้น ย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้จากโลกนี้ไป เหมือนญาติคอยต้อนรับบุคคลอันเป็นที่รักฉะนั้น อธิบายความ กล่าวโดยย่อว่าบุญที่บุคคลทำแล้วไม่สูญหาย นอกจากจะให้ความสุขใจแก่ผู้ทำในโลกนี้ และทำให้เขาปราศจากเวรภัยในโลกนี้แล้ว ยังไปคอยต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลกด้วย บางคนไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป บางคนเชื่อ แต่เชื่อเฉพาะบุญบาปในโลกนี้เท่านั้น บางคนเชื่อบุญบาปและเชื่อทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ยุติอย่างไรเป็นเรื่องยากที่จะอธิบาย ยากที่จะทำให้คนทุกคนเข้าใจได้ เพราะความสุกรอบแห่งญาณคือ maturation of knowledge or intuition ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีบารมีน้อย มีอาสวะมาก เข้าใจเรื่องดีได้ช้าหรือไม่เข้าใจเลย แต่เข้าใจเรื่องชั่วได้เร็ว บางคนมีอาสวะน้อย มีบารมีมาก เข้าใจเรื่องชั่วได้ช้าหรือไม่เข้าใจเลย แต่เข้าใจเรื่องดีได้ง่าย บางคนมีอัธยาศัยคืออธิมุตหยาบ ต้องขัดเกลานานจึงจะรู้ธรรมได้ บางคนมีอัธยาศัยประณีต ขัดเกลาได้ง่าย อบรมได้ง่าย เข้าใจสิ่งละเอียดอ่อนได้เร็ว บางคนมีสันดานดี บริสุทธิ์ ใจน้อมไปในทางดีอยู่เสมอ ใจไม่ลงรอยกับความชั่ว บางคนมีสันดานชั่วไม่บริสุทธิ์ ใจน้อมไปในทางชั่วลามกอยู่เสมอ ใจไม่ลงรอยกับความดี บางคนมีอุปนิสัยในทางธรรม บางคนไม่มี บางคนสอนง่าย บางคนสอนยาก เพราะฉะนั้นเรื่องบุญเรื่องบาปจึงพลอยสอนได้ยากไปด้วย จนกว่าจิตใจของบุคคลนั้นจะมีความแก่รอบพอที่จะรับรู้เรื่องนามธรรมที่ลึกซึ้งได้ ทางที่จะให้เข้าถึงเรื่องนี้คือเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์อย่างแท้จริง ด้วยความเชื่ออันมีเหตุผลในใจของตนเองก็คือ การค่อยๆอบรมศึกษาไปทีละน้อย โดยการอ่าน การฟัง การคิด สอบถามท่านผู้รู้อยู่เสมอ ไม่ท้อถอยหรือตัดปัญหาเสียว่า เรื่องนี้ไม่มีจริง ฉันไม่เชื่อ คนธรรมดาทั่วไปก็ย่อมจะเห็นแจ้งว่าสิ่งที่เราไม่เชื่อหรือไม่เห็นนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอยู่จริงเสมอไป เมื่อเป็นดังนี้ ไฉนผู้มีการศึกษาดีซึ่งยอมรับนับถือตนเองว่าเป็นปัญญาชน จะรีบด่วนปฏิเสธเรื่องที่ตนไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเล่า คนอื่นอาจรู้เห็นก็ได้ เรื่องนรกสวรรค์นั้นท่านผู้มีญาณ คือหูทิพย์ตาทิพย์ยืนยันว่ามีทุกท่านไป นรกสวรรค์เป็นโลกทิพย์จึงต้องรู้ด้วยสิ่งที่เป็นทิพย์เช่นเดียวกัน หนังสือเกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์ ตายแล้วเกิด ชาติหน้า ชาติก่อนก็มีอยู่หลายเล่ม เขียนโดยชาวพุทธในเมืองไทยเรานี่เอง ท่านผู้ต้องการความเข้าใจในเรื่องนี้ควรหามาอ่าน ไม่ควรปล่อยตนให้อยู่ในความสงสัยตลอดไป เรื่องโลกทิพย์และชีวิตหลังจากตายก็น่าอ่านดีเหมือนกัน แปลโดยสิริพุทธสุข สำนักค้นคว้าทางวิญญาณของพรรัตนสุวรรณจัดพิมพ์ หนังสือชุดนี้มีสี่เล่มด้วยกัน ให้ทั้งความเพลิดเพลินและความรู้ หนังสือเรื่องโลกอื่นก็มีคุณค่าควรอ่านอย่างยิ่ง รวบรวมโดยพระกิตติมนเมธีวัดบุพาราม ธนบุรี ปัจจุบันเป็นพระราชดิลก ชี้ให้เห็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ไปรอบุคคลอยู่ในโลกอื่น ตัวอย่างเหล่านั้นเป็นชีวิตของคนไทยในปัจจุบันทั้งสิ้น ส่วนตัวข้าพเจ้าเองก็มีความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ เรื่องโลกอื่นตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระคาถาที่ยกไว้ในเบื้องต้นนี้ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนะ ทรงปรารภนายนันทิยะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ นายนันทิยะ ในกรุงพาราณสีมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนันทิยะ เป็นผู้มีศีล มีศรัทธา ชอบปฏิบัติบำรุงพระสงฆ์ เมื่อเขาโตเป็นหนุ่ม มารดาบิดาต้องการให้เขาแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเรวดี อยู่บ้านตรงกันข้าม แต่นางเป็นคนไม่มีศรัทธา นันทิยะจึงไม่ต้องการ แต่มารดาบิดาของนันทิยะต้องการ ท่านทั้งสองจึงขอร้องให้นางเรวดีทำใจให้ศรัทธาในพระรัตนตรัย เมื่อพระสงฆ์มาฉันอาหารที่บ้าน ขอให้นางเรวดีช่วยปูลาดอาสนะ ตั้งเชิงบาตร รับบาตร นิมนต์ให้นั่ง กรองน้ำด้วยเครื่องกรอง ทำมกรก เมื่อพระฉันเสร็จแล้วก็ล้างบาตรให้ทำอย่างนี้นันทิยะย่อมจะพอใจ เรวดีต้องการแต่งงานกับนันทิยะจึงยอมทำตามที่มารดาบิดาของนันทิยะขอร้อง ท่านทั้งสองได้เล่าให้นันทิยะฟัง นันทิยะจึงยอมแต่งงานด้วย ต่อมานางมีบุตรกับนันทิยะสองคน เมื่อมารดาบิดาของนันทิยะตายแล้ว นางก็ได้ครองความเป็นใหญ่ในเรือน จำเดิมแต่มารดาบิดาตายแล้ว นันทิยะยิ่งให้ทานใหญ่ เป็นมหาทานบดี เตรียมทานสำหรับภิกษุสงฆ์ ตั้งค่าอาหารไว้สำหรับคนกำพร้า และคนเดินทางไว้ที่ประตูเรือน ต่อมาเขาได้ฟังพระธรรมเทศนา เรื่องอานิสงส์แห่งเสนาสนะทาน จึงให้สร้างศาลาสี่มุข มีสี่ห้อง ในมหาวิหารอิสิปตนะ มีเครื่องนั่งเครื่องนอนพร้อม เมื่อจะมอบถวายเสนาสนะนั้น เขาได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข แล้วถวายน้ำทักษิโณทกแด่พระตถาคต ลำดับนั้นปราสาททิพย์พร้อมด้วยเหล่าเทพอัปสรได้ปรากฏขึ้น รอคอยเขาอยู่ในเทวโลก วันหนึ่งต่อมาพระมหาโมคคัลลานะจาริกไปในเทวโลก ยืนอยู่ในที่ไม่ไกลจากปราสาทนั้น เทพบุตรมาหาท่านกันมาก ท่านถามเทพบุตรเหล่านั้นว่าปราสาทพร้อมด้วยเทพอัปสรเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่อใคร เทพบุตรเหล่านั้นเรียนให้ทราบว่าเกิดขึ้นเพื่อนันทิยะผู้สร้างวิหารถวายพระศาสดาที่ป่าอิสิปตนะ ฝ่ายพวกนางเทพอัปสรเห็นพระเถระแล้วลงจากปราสาทนมัสการพระเถระและกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าเกิดที่นี่เพื่อมารอเป็นบาทบริจาริกาของนายนันทิยะ แต่ไม่เห็นเขาเลย รออยู่นานเบื่อเหลือเกิน พระคุณเจ้ากลับไปเมืองมนุษย์แล้ว กรุณาบอกเขาด้วย ขอให้ละมนุษยสมบัติอันเป็นเสมือนภาชนะดิน แล้วมารับทิพยสมบัติอันเป็นเหมือนภาชนะทองคำด้วยเถิด พระมหาโมคคัลลานะเถระกลับจากเทวโลกแล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลถามว่าทิพยสมบัติอันเกิดขึ้นในเทวโลกรอบุคคลผู้ทำความดี ซึ่งยังอยู่ในมนุษยโลกหรือ พระศาสดาตรัสว่า โมคคัลลานะก็ทิพยสมบัติเกิดขึ้นแก่นันทิยะ เธอเห็นเองแล้วไม่ใช่หรือ เหตุไฉนจึงถามเราอีกเล่า ดูก่อนโมคคัลลานะ บุญที่บุคคลทำแล้วย่อมไปรอต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลก เหมือนญาติมิตรรอต้อนรับผู้เป็นที่รักของตนที่เดินทางกลับมาจากแดนไกล ดังนี้แล้วได้ตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งยกไว้ณเบื้องต้นนั้นแล้วว่า ญาติมิตรและสหายย่อมยินดี เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น วรรคที่สิบหก ชื่อปิยวรรควรรณนารวมเก้าเรื่องจบเพียงเท่านี้ กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ